สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ หลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยมาส่งวันเดือนปีเกิดกันเข้ามาเพื่อที่จะให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนได้ในช่วงไหนค่ะก็มีรายหนึ่ง ค่ะส่งคำถามส่งวันเดือนปีเกิดมาเกิดวันที่สามพฤศจิกายน สองห้าศูนย์หก เกิดวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าศูนย์หกลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง ค่ะผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะคะลงได้แล้ว ค่ะลงได้แล้วช่วงนี้เปิด รับลงทะเบียนสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด ค่ะเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าศูนย์หกขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจะให้ไวเลยด่วนเลยซึ่งจะเปิดไปจนถึงวันที่สามสิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ค่ะท่านไปลงที่ไหนลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.หรือสำนักงานเขต ค่ะที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน นะจ๊ะให้ไวให้ด่วนเลยสำหรับท่านที่เกิดวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าศูนย์หก เอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องเลือกดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะจ๊ะที่บัญชีมีการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวก็คือมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะจ๊ะค่ะให้ไวเลยอย่าลืมไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่สอบถามมาแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพเมื่อไหร่ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพ ค่ะหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนธันวาคมส องพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป นะคะ ห้าสิบเก้า ปี ในปีงบประมาณนี้จะครบ หกสิบ ปีในปีงบประมาณหน้า ให้ไวให้ด่วนเลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมา สาม พฤศจิกายน สองห้าศูนย์หก ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้ว ไม่ต้องรอให้ตัวเองถึง หกสิบ ปีแล้วค่อยไปลงค่ะ ไม่อยากให้เสียสิทธิ์เลยสักเดือนเดียวเลยนะคะค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะค่ะผอ.น้อยจะลงให้ว่าท่านจะเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับก็คือตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะ ทุกคำถามผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ